ฉากที่พระศาสดาเนี่ยตรัส เปรียบเหมือนฝาเรือนเปรียบเหมือนดิน เปรียบเหมือนน้ำนะ เรากำลังโยงไปสู่ ฉากที่ตรัสไว้อีกนัยยะหนึ่งก็คือ เหมือนรูปเวทนาสัญญาสังขาร ก็เป็นที่ตั้งเหมือนกัน ทิติใช้ทิติทีตังเหมือนกันนะทิติ ตรงนี้ก็บอกว่าวิญญาณทิติ วิญญาณทิติเหมือนกัน ตรงนี้ การตั้งอยู่ของ รัศมีหรือการตั้งอยู่ของวิญญาณ อันนี้ปรับมาเป็นดิน และเป็นการตั้งอยู่ของเมล็ดพืช และเป็นเมล็ดพืชที่มีองค์ประกอบคือที่หนึ่งคือดินองค์ประกอบที่สองคือน้ำจะเรียกว่า วิญ ญาณัง สาหารัง วิญญาณที่ประกอบด้วยอาหาร หนึ่งดินสองน้ำ จะ เจริญงอกงามได้เป็นต้นขึ้นมาได้นะ แต่ถ้า พืชสด ไม่มีอาหารก็งอกไม่ได้ แสงกับฉาก บวกอันนี้เราก็ให้รู้ว่าโยงไปตรงนี้จากนั้นก็ไป ดูรายละเอียดของวิญญาณทิติสี่